ตอบคำถามวีซ่าวันที่ เก้า ธันวาคม หัวข้อนี้เพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับวีซ่าทั้งคนไทยไปต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศมาไทยหรืออื่นๆ ก็สามารถถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก็เราก็จะมาตอบนะ คำถามที่อยู่ในวิดีโอนี้แหละ ต้องขอโทษที่ไม่สามารถไปไล่ตอบคำถามในวิดีโออื่นได้ เพราะว่าเยอะจริงๆสำหรับอันนี้เนี่ยเนื่องจากออฟทิ้งช่วงไว้หลายวันเกินนะคำถามเยอะมากเลย ซึ่งออฟอาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมด ถ้าอันไหนคล้ายๆกันก็คือถือว่าตอบไปแล้วนะ แล้วก็อันไหนที่ออฟตอบไม่ได้ออฟก็จะขอกลับไปทำการบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ก็คืออันแรกนะ พี่ออฟคะ พอจะทราบไหมว่าสนามบินภูเก็ตจะเปิดให้บริการเดือนไหน วงเล็บ International Airport คือถ้าในประเทศเขาคงเปิดอยู่แล้วแหละใช่ไหมบินไปต่างประเทศ ต่างประเทศบินมาภูเก็ตจะได้ไม่ต้องมาต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิให้เสียเวลา ถามเพื่อนๆที่สนามบินเขาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ค่ะ เอ่อ ถ้าถ้าคนทำงานสนามบินยังไม่รู้เลย <laughs> คือออฟเคยได้ยินแต่ข่าวเฉยๆนะว่ามีบางสายการบินเขามีเที่ยวบินบินตรงมาที่ภูเก็ตนะ จากต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นเอมิเรต หรือว่ากาตาร์อันอันนี้ไม่แน่ใจนะ มีบางสายการบินนะครับเขาบินตรงมา แต่เอมิเรตนี่ได้เคยได้ยินข่าวชัวร์ๆเพราะว่าทางนายกเนี่ยเคยไปเปิดเลยนะ หมายถึงว่าไปรอเครื่องบินลำแรกของเอมิเรตมาลงเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยคือบินตรงมาเลยไม่ผ่านสุวรรณภูมิเลยอะครับ ก็ในคำตอบมีบางคนก็เอ่ออยากรู้เหมือนกัน เพราะว่าแฟนจะนั่งเครื่องจากฝรั่งมาจากฝรั่งเศสมาลงที่ภูเก็ตรอลุ้นอยู่ค่ะ ก็แนะนำว่าลองค้นจากเว็บที่เป็นเว็บจองตั๋วเครื่องบินแบบที่จองได้หลายๆสายการบินนะครับ อย่าง Expedia หรือว่าอื่นๆน่ะ ว่าต้นทางเอ่อประเทศของเราแล้วก็ปลายทางเป็นภูเก็ตดูว่ามันจะมีขึ้นมาบ้างไหม ถ้ามันมีก็คือมีครับ ถ้าเกิดมันไม่มีแสดงว่าเขาก็ได้แต่ออกข่าวเนาะแต่ความเป็นจริงคือยังไม่ได้เริ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าอิตาลีเข้าไทยได้หรือยังได้แล้วครับ แต่ต้องขอ ที อาร์ Visa วีซ่าท่องเที่ยวที่อยู่ได้ หกสิบ วันก่อน แล้วก็ค่อยมาขอใบอนุญาตเข้าประเทศ นะครับ เดี๋ยวค่อยขยายความอีกทีเอออยากปรึกษาขอวีซ่าเยี่ยมเยือนจะติดต่อคุณออฟได้ทางไหน <laughs> ขอโฆษณานิดนึง ก็เข้าเว็บไซต์ gonoguide dot com นะครับ ทางหน้า support หรือว่าดูที่ใต้วิดีโอนี้แหละมีลิงก์ support อยู่ อันนี้คือเป็นการช่วยเหลือส่วนตัวสำหรับเพื่อนๆที่ทำไม่เป็นจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดมีคนมาตอบแล้วเนี่ย เรื่องวีซ่าพี่ออฟมีหลายคลิปอยู่แล้วค่ะ มีเกือบทุกประเทศครับ ก็มีครอบคลุมเลยนะ ก็คือถ้าทำเองได้ก็ลอง ดูจากคลิปที่ออฟเคยพูดพูดไว้ได้ หรือดูใน playlist นะครับ วิธีขอวีซ่ามีอยู่ อ่าคำถามถัดมานะครับ รบกวนหน่อยค่ะ แฟนอเมริกาจะเข้าไทยติดที่ซื้อประกันโควิดต้องจ่ายเท่าไหร่ ใครทราบช่วยบอกช่องทางหน่อย เขาเป็นประเทศเสี่ยงสูงต้องจ่ายเยอะกว่าใช่ไหมคะ อ่าประเทศเสี่ยงสูงจ่ายเยอะครับใช่นี่คือมุกของทางการไทย ขี้เกียจบ่นนะทีนี้เว็บไซต์ไหนก็คือจริงๆอ่ะซื้อจากประเทศเขาก็ได้ถ้า เงื่อนไขคือมีวงเงิน คุ้มครองนะ หนึ่งแสน ยู เอส ขึ้นไปต้อง หนึ่งแสน นะแล้วก็ต้องมีระบุว่าคุ้มครองโควิดก็คือใช้ได้แต่ถ้าเกิดมาซื้อของไทยนะเว็บไซต์นี้เลยนะครับตามหน้าจอนี้เลย โควิด สิบเก้า ดอท ที จี ไอ เอ ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บก็นี่เลย for inbound travelers พอกดไปปุ๊บก็จิ้มปุ่ม buy now ต่อเลยนะ ทีนี้เราทำให้ดูจิ๊ดหนึ่งก็คือประเทศก็อ่า ยู เอส ใช่ไหมแล้วก็ status ก็คือ tourist visa คือส่วนใหญ่ก็คงเข้ามาด้วย tourist visa ก็คืออยู่ได้หกสิบวันแล้วก็ต่ออายุได้อีกสามสิบวันอีกแค่ครั้งเดียวก็คือเก้าสิบใช่ไหมระยะเวลาก็ แล้วแต่ที่มาละกันสมมุติว่าเก้าสิบวันก็ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทถ้าเกิดหกสิบวันก็ แปดพันหกร้อยสี่สิบ ครับนี่แหละที่เขาโขกเราในนี้เขาอันนี้คือการแชทกันใช่ไหมเนี่ยสามสิบสองคอมเมนต์ในโพสต์นี้ เอ่อเขาก็มีคนมาตอบในนี้ว่าค่าประกันโควิดอ่ะแล้วบอกแล้วนะเมื่อกี้ถ้าสามเดือนก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ถ้าเกิดว่าสองเดือนก็ แปดพันหกร้อย ครับแล้วแต่ประเทศนะแต่อเมริกานี่เสี่ยงสูงไงเลยแพงถ้าเสี่ยงต่ำก็จะถูกลง ครับขออ่านต่อเลยนะตรงนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นเอ่อขอบคุณค่ะเราต้องมีจดหมายเชิญหรือเปล่าให้เขาถามที่กงสุลได้เลยใช่ไหมคะ ก็ดูเว็บไซต์ของสถานทูตไทยที่อเมริกาได้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยสถานทูตไทย แล้วก็เว้นวรรคอเมริกาก็ได้อ่ะอยู่ อยู่ตรงไหนล่ะก็พิมพ์ไปใช่ไหมมันมีที่วอชิงตันดีซีหรือว่าที่แคลิฟอร์เนียเอ่อลอสแองเจลิสเออเออชิคาโกอะไรเงี้ยอีกอันหนึ่งที่ไหนไม่รู้ นั่นแหละก็คือดูในเว็บไซต์ตรงนั้นเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับแล้วก็หมวด วีซ่า type อ่า ต้องมีจดหมายเชิญหรือเปล่าเนี่ยต้องดูที่รายการเอกสารของประเทศนั้นนะแต่อเมริกาเนี่ยรู้สึกเขาเอาครบเลยนะ ทุกอย่างเลยอะทั้งประกันทั้งโรงแรมกักตัว เอ เอส คิว แล้วก็จดหมายเชิญก็คือเราเขียนแค่สั้นๆว่าจะเชิญนายคนนี้มาพักที่บ้านของเรา แล้วก็เขาจะกลับประเทศแน่นอนอะไรอย่างแค่เนี้ยแค่เนี้ยเองแต่แล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของเราไปด้วยคือถ่ายรูปส่งไปเลย นะครับก็คือเป็นหลักฐานที่อยู่หลังกักตัวคือมันเป็นมีทั้งหลักฐานที่อยู่ตอน กักตัวสิบสี่วันแล้วก็หลังสิบสี่วันคุณจะไปอยู่ไหนก็ต้องมีด้วย ครับถ้าอยู่บ้านเราก็คืออย่างที่บอกนะ ครับก็คือคนตอบบางทีเขาอาจจะไม่รู้เพราะว่าบางประเทศก็ไม่ต้องไงใช่ไหม แต่ของอเมริการู้สึกจะเอาครบต้องดูรายการเอกสารนะครับถ้าใครอยู่ประเทศอื่นลองดูรายการเอกสารว่าเขาจะเอาไหม หลักฐานที่อยู่หลังกักตัวนะซึ่งจะเป็นใบจองโรงแรมก็ได้หรือถ้าอยู่บ้านเราก็คือแบบที่บอกเมื่อกี้จดหมายเชิญบวกสำเนาบัตรประชาชนบวกทะเบียนบ้าน ต่อมาอันนี้ไม่ใช่คำถามแต่บอกว่าจากเยอรมนีสวัสดีค่ะจะกลับไทยวันที่สิบสองธันวาจ่ายค่ากักตัวเองกักตัวที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วกันยินดีให้คำแนะนำก็มีคนมาถามคนนี้ก็คือว่าเกี่ยวกับขั้นตอนของการจองโรงแรมกักตัวต้องบอกก่อนว่าอนาคตอนาคตยังไม่ใช่ตอนนี้อาจจะจองผ่าน Agoda ได้ นะไม่ใช่หน้าแรกของ Agoda นะ เป็นหน้าที่เขาจัดเอาไว้สำหรับ เอ เอส คิว โดยเฉพาะถ้ามีเดี๋ยวเราจะมีคลิปออกมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ยังนะอ่าตอนนี้คือเราต้องจองตรงกับโรงแรมก็คือเข้าเว็บไซต์ของสบค เราก็ติดต่อทางอีเมลกับทางโรงแรมเลย คือหลักฐานที่ต้องใช้เนี่ยก็จะเป็นหน้าแรกพาสปอร์ตกับตั๋วเครื่องบินของเราเพราะว่าเขาจะต้องรู้ว่าเราจะกลับมาถึงไทยมาลงเหยียบสนามบินสุวรรณภูมิวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าก็คือใช้แค่สองอย่างนะครับ แล้วก็การชำระเงินก็มีได้ทั้งโอนเงินแล้วก็ตัดบัตรเครดิตอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงแรมนะบางโรงแรมก็จะมีการมัดจำให้ก่อนสามารถมัดจำก่อนได้หรือว่าสามารถยกเลิกได้ถ้าไม่เกินกำหนดของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาเอ่อมีโรงแรมที่สามารถอยู่ด้วยกันสามคนไหมคะเขาเป็นหลานอายุสิบหกแต่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และต้องดูแลน้องทุกอย่างมีชื่อโรงแรมไหมคะเราจ่ายเองเอ่อก็ถ้าเป็นโรงแรมกักตัวนี่ กรณีจะอยู่ด้วยกันก็คือจะต้องมีสถานเอ่อหลักฐานราชการโชว์ก็คืออย่างเช่นเอ่อทะเบียนสมรสหรือสูติบัตร คืออะไรที่โยงว่าเป็นแบบถ้าอยู่หลายคนก็คงจะเป็นกรณีเป็นคู่สมรสหรือไม่ก็เป็นพี่น้องกัน เป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมีหลักฐานทางราชการยืนยันถึงจะอยู่ได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาอาจจะไม่ให้นะครับแต่ยังไงต้องถามทางโรงแรมดูก่อนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้คือจะต้องมีหลักฐานราชการยืนยัน แต่ทีนี้ราคาเนี่ยมันก็นะจะอยู่หลายคนยังไงก็เขาก็ไม่ลดให้นะก็คือราคาก็เท่ากับราคาคูณสาม อ่าถัดมาอันนี้คนไทยไปต่างประเทศ กรณีอยู่ต่างประเทศช่วงโควิดสี่เดือนหมายถึงว่าได้ต่อเวลาใช่ไหม ได้อยู่นานกว่าปกติเพราะช่วงนั้นไทยอาจจะกลับยาก ก็คืออยู่ได้นานกว่าปกติแล้วทีนี้กลับมาแล้วจะยื่นขอวีซ่าไปใหม่วันที่อยู่ไทยรวมก่อนเดินทางให้เว้นแค่เก้าสิบวันปกติเคยไปแค่เก้าสิบเว้นเก้าสิบกรณีนี้ไม่มั่นใจสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เอ่ออันนี้คือกรณีวีซ่าเชงเก้นคือของเดิมในเวลาปกตินะครับก็คือ เราจะอยู่ได้ใน เก้าสิบวันในทุกๆหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ก็คือเก้าสิบเว้นเก้าสิบนั่นแหละหมายถึงว่า เราอยู่ได้มากที่สุดแค่เก้าสิบวันไงใช่ไหมก็ถือว่าเต็มโควต้าแล้วพอกลับมาก็ต้องเว้นอีกเก้าสิบ ถึงจะสามารถเดินทางได้ใหม่ไม่ใช่ขอวีซ่าได้ใหม่นะถึงจะสามารถเดินทางได้ใหม่ก็คือเรากลับมาเราขอวีซ่าได้เลยเพราะว่าขอได้ล่วงหน้าหกเดือนแต่ว่าเราจะต้องรอให้มันครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันคือนับตั้งแต่วันที่เราเหยียบ สนามบินครั้งแรก แล้วนับไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือวันที่จะขึ้นเครื่องบินได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือกรณีไปเต็ม max เลยเก้าสิบวันเลยนะครับก็จะง่ายดีไม่งงแต่เคสนี้คือ อยู่ต่อเพราะว่าโควิด อ่าแล้วต้องคิดวันเดินทางยังไงออฟว่าเขาน่าจะนับเอาตามของเดิมของเรานะ ไม่ได้นับช่วงที่เราแบบขออยู่ต่อ ฉะนั้นก็หมายความว่าคือนับตามเวลาเดิมอ่ะถ้าเรานับตามเวลาเดิมแล้วมันเกินหนึ่งร้อยแปดสิบคือมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเนี่ยมันก็น่าจะได้เลยนะแต่คงต้องถามจากสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ก่อนนะครับ อ่าแต่แต่ออฟคิดว่าน่าจะนับจากของเดิมมากกว่าเพราะว่าเราอยู่ในกรณีเราได้อยู่ต่อเพราะกรณีจำเป็นไงใช่ไหมเขาก็ไม่น่าจะนับเรื่องนี้นะเพราะเคยถามไงว่าเออถ้าเกิดอยู่เกินมาแล้วเนี่ยคือหมายความว่ามันจะไปกินโควต้าของครั้งถัดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นกรณีฉุกเฉินครับแต่ถามสถานทูตก่อนดีที่สุดนะครับสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ในไทย ต่อมาทำไมถึงขายตั๋วแต่ขาเข้าไทยไม่ขายตั๋ว return ด้วยคะคือคงหมายถึงอ่าการบินไทยนั่นแหละ ขายแต่ตั๋วขาเดียวจริงๆเขาก็เล่นมุกอย่างนี้ตลอดนะขาไปเขาจากไทยไป ต่างประเทศเขาก็ขายแค่ขาเดียวขากลับเขาก็ขายแค่ขาเดียว ครับมันเป็นมุก สำหรับคนที่อยากจะมากักตัวในไทยนั่นแหละเพราะว่าราคาตั๋วก็จะแพงขึ้นอย่างไทยไป ยุโรปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่พอขากลับก็จะกลายเป็น สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะ ออสเตรียเปิดทำวีแล้วเพิ่งได้วีอาทิตย์ที่แล้วค่ะโอ้นี่ออสเตรียนี่มาโฆษณาทุกวิดีโอเลยนะ ออสเตรียยุโรปนะครับก็ขอวีซ่าได้แล้วแต่ว่าจะต้องติดต่อผ่านสถานทูตนะก็ต้องอีเมลไปบอกเขาว่าเฉพาะคนเยี่ยมเยียนนั่นแหละว่าเราจะไปเพราะอะไรอยากไปเยี่ยมแฟนเพราะเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย ครับอ่าที่พูดเมื่อกี้คือหมายถึงว่าคนไทยไปออสเตรียนะเดี๋ยวจะนึกว่าคนออสเตรียจะมาไทยเอ่ออังกฤษมาไทยได้หรือยังคะสถานทูตไทยในอังกฤษเงียบมากครับอังกฤษจะมาไทยก็ จริงๆมันได้แล้วนะถ้าทางทฤษฎีนะแต่เห็นมีคนบ่นเยอะเหมือนกันว่าโอ้โห แบบว่าลีลาเยอะ เว็บเข้ายากโทรหาเจ้าหน้าที่ไม่มีคนรับสายพยายามกันครึ่งครึ่งปีเลยเหรอพรุ่งนี้แฟนก็ถึงไทยแล้ว <laughs> เขาคงทำตั้งแต่แรกๆเลยนะที่ว่ายังมีเกณฑ์เงินฝาก ห้าแสน อยู่นะตอนนี้ไม่มีเกณฑ์เงินฝากแล้วนะครับใช้แค่ สองหมื่น ตามปกติ สังเกตนะว่าสถานทูตไหนเนี่ยที่ คนขอเยอะเจ้าหน้าที่เขาจะขี้หงุดหงิดจะตอบช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นเราก็ต้องกระทุ้งเขาเยอะๆทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะช้าเพราะว่าคนเยอะไงเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะต้องเห็นใจนิดนึงเพราะว่าความท่ามากของรัฐบาลเนี่ยทำให้ทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเขาต้องทำงานหนักขึ้นไม่รู้ได้เงินเดือนเพิ่มเรื่อยหรือเปล่านะเขาก็จะขี้หงุดหงิดมากขึ้นเป็นเรื่องปกติ อันนี้แอบบ่นนิดนึงเพราะว่าเรื่องของ ซี โอ อี เนี่ยนะเอ่อที่คนที่มาให้เราช่วยเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนวันแล้วก็เราก็พอไปขอเปลี่ยนปุ๊บดันมาถามอีกว่าถามเหตุผลว่าขอเปลี่ยนเพราะอะไรโอ้มันก็เรื่องของฉันสิใช่ไหม <laughs> เพราะว่า ส่วนใหญ่โรงแรมไม่ได้ให้เปลี่ยนฟรีเขาก็อาจจะคิดค่าธรรมเนียมหรืออะไรเงี้ยนะดันมาถามเหตุผลอีกอ่ะเสร็จแล้วพอเปลี่ยนให้แล้วปุ๊บบอกว่าเอ่อต่อไปคงเดินทางได้แล้วใช่ไหมเหมือนบ่นนะเหมือนบ่นเหมือนเราได้กักตัวฟรียังไงไม่รู้นะทั้งที่เคสนี้คือจ่ายค่ากักตัวเองอีกต่างหากนะ <laughs> ยังแค่ขอเปลี่ยนวันยังจะบ่นคือคือคุณก็ทำไปสิอะไรอย่างเงี้ยทำไมมาบ่นทำไมใช่ไหมก็คือเขาประเทศนั้นเขาก็คงคนขอเยอะไงก็ขี้หงุดหงิด เอ่อสถานทูตแฟรงก์เฟิร์ต ที่เยอรมนีนะครับให้ทำเรื่อง เอ เอส คิว ก่อนผ่านแล้วแต่วีซ่าแฟนยังไม่ได้เลยจะบินเก้าธันวาคมนี้แล้วจะทำยังไงคะตั๋วเครื่องบินก็ซื้อแล้ว เดี๋ยวนะ เยอรมนีเขาให้ส่งแค่ใบสมัครกับรูปถ่ายแล้วก็พาสปอร์ตไม่ใช่หรือ สงสัยยังไงคือแต่แต่ทีนี้คือ เราลองดูเงื่อนไขของโรงแรมก่อนครับว่าเขาให้เลื่อนได้ไหมก็ถ้าเลื่อนได้ส่วนใหญ่ให้เลื่อนได้แต่อาจจะมีค่าธรรมเนียม นะก็โรงแรมก็ขอเลื่อนเขา แจ้งเหตุผลเขาไป เขาเขาน่าจะให้แหละคือยอมเสียค่าธรรมเนียมไปแล้วก็ตั๋วเครื่องบินจริงๆก็เลื่อนได้นะก็แต่ก็เสียค่าธรรมเนียมเหมือนกันแต่ช่วงโควิดนี้บางสายการบินก็เลื่อนฟรีนะ แต่แนะนำให้เลื่อนไปเยอะๆหน่อยเพราะว่าถ้าเลื่อนเอาใกล้ๆก็เดี๋ยวก็ต้องมาเลื่อนกันอีก อ่าจะกลับไทยจากอเมริกา ก็คือเป็นคนไทยที่อยู่อเมริกานะครับ สามีฝรั่ง ลูกกับแม่จะใช้พาสปอร์ตไทย กลับแบบกักตัวฟรีส่วนสามีจะเสียค่ากักตัวเองจะกลับพร้อมกันได้ไหมคะ อันนี้อเมริกานี่เป็น พิเศษเลยนะครับก็คือเขายังมีเที่ยวบินพิเศษอยู่นะ แล้วก็เข้าใจว่าลูกกับแม่ก็คงจะใช้เที่ยวบินพิเศษซึ่งให้เฉพาะคนไทยเท่านั้น เที่ยวบินพิเศษคือ เราจ่ายค่าตั๋วแพงกว่าปกติแต่ได้กักตัวฟรีซึ่งเป็นมุกเก่า ที่ทางยุโรปเขาไม่ไม่ค่อยมีแล้ว คือเหลือน้อยมากอ่าแต่ว่ากรณีนี้กลับพร้อมกันไม่ได้มีคนมาช่วยเราตอบแล้วกลับพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าเที่ยวบินพิเศษเฉพาะคนไทยเท่านั้นที่มีพาสปอร์ตไทยฉะนั้นจะต้องแยกกันไม่งั้นก็ต้องยอมจ่ายค่ากักตัวเองทั้งสามคนอ่าก่อนที่จะสับสนนะครับ คือประเทศทางยุโรปเนี่ยเขามีแล้วที่ว่าซื้อตั๋วการบินไทยหรือลุฟฮันซ่าหรือหรือสายการบินอื่นบางสายการบินต้องดูประเทศของเรานะ ว่าซื้อของสายการบินนี้แล้วจะได้กลับแบบกักตัวฟรีแต่อเมริกายังไม่มีนะ ยังไม่มีเท่าที่ออฟดูนะ ยังเป็นเที่ยวบินพิเศษคือยังโบราณอยู่อะพูดง่ายๆฉะนั้นก็คือเขายังแยกกันอยู่ระหว่างถ้าอยากกักตัวฟรีต้องจองคิวจองคิวกับแบบเที่ยวบินพิเศษ คือมันต่างกันยังไงระหว่างของยุโรปกับของอเมริกาคือของยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาให้เราไปซื้อตั๋วเองซื้อตั๋วเครื่องบินเองเสร็จแล้วก็ขอใบกักตัวฟรีจาก สายการบินมาแต่ของอเมริกายังเหมือนเดิมคือต้องจองคิวกับสถานทูตแล้วก็สถานทูตเป็นคนดำเนินการเรื่องตั๋วให้แต่วงเล็บแพงคือของยุโรปเขาเรียกว่า semi commercial flight ก็คือไปซื้อตั๋วเองอะแต่อันนี้ของอเมริกาคือยังให้จองผ่านสถานทูตแล้วก็ต้องรอคิวอยู่สำหรับคนที่อยากกักตัวฟรีนะครับส่วนคนอยากจะกลับเองก็อ่าซื้อตั๋วเองจองโรงแรมกักตัวเองก็กลับได้ตามวันเวลาที่ต้องการ กำลังจะไปเนเธอร์แลนด์ธันวานี้มีอันนี้คนไทยจะไปเนเธอร์แลนด์นะครับมีใครไปช่วงนี้บ้างเข้าเนเธอร์แลนด์ยุ่งยากไหมส่วนขากลับมาอยากรู้ว่าจองผ่านสถานทูตใช้เวลานานไหมเรา plan จะกลับไทยมีนา ครับก็ไปเนเธอร์แลนด์ได้ อ๋อก็ไม่ได้ถาม <laughs> ไปเนเธอร์แลนด์ได้อยู่แล้วคนไทยไปเนเธอร์แลนด์ขอวีซ่าได้เลยเอ่อขาเข้าเนเธอร์แลนด์ยุ่งยากไหมไม่ยุ่งเลย ครับตม.อาจจะขอดูตั๋วขากลับหรือว่าอาจจะขอดูเอกสารคนเชิญแค่นั้นเองตม.หล่อแต่โหดเราเคยมีมีลงคลิปไปเมื่อวันก่อน ส่วนขากลับมาไทยเนี่ย นานไหมไม่นานวงเล็บขึ้นอยู่กับกรณี ถ้าเราจ่ายค่ากักตัวเองก็กลับได้ตามตั๋วเครื่องบินที่เราได้จองมาก็แนะนำว่าติดต่อคือเดี๋ยวนี้เขาให้ลงทะเบียนผ่านเว็บ ซี โอ อี Thailand ลองพิมพ์คำนี้ใน Google ดูนะครับ คือทุกคนก็ลงทะเบียนผ่านอันนั้นหมดไม่ต้องติดต่อสถานทูตแล้วนะ ลงทะเบียนผ่าน ซี โอ อี Thailand นะครับ search ใน Google นะครับล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบ วัน ก็สามารถกลับได้ตามวันเวลากรณีจ่ายค่ากักตัวเองแต่ถ้ากรณีอยากกักตัวฟรีการบินไทยหรือลูฟทันซ่าหรือรู้สึกเนเธอร์แลนด์จะมีอะไรอะอีว่าแอร์หรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าต้องดูติดตามข่าวว่าเขามีวันไหนต้องไปจองตั๋วให้ได้ตามวันที่เขาบอกแล้วขอใบกักตัวฟรีจากจากสายการบินมาแล้วก็มาลงใน ซี โอ อี Thailand เหมือนกัน ครับเดี๋ยวนี้มันหลายกรณีมากเราต้องอธิบายเยอะนิดนึง <laughs> คุณออฟครับป้าอยู่เดนมาร์กจะพาแฟนมาเมืองไทยอยากทราบว่าต้องซื้อประกันที่ไหน ออฟตอบไปแล้วตอนต้นก็คือ โควิด สิบเก้า ดอท ที จี ไอ เอ ดอท โอ อาร์ จี นะครับที่ออฟทำตัวอย่างนิดนึงตอนต้นแต่คนไทยไม่ต้องซื้อประกันโควิดนะไม่ต้องซื้อนะซื้อเฉพาะคนต่างชาติอย่างเดียว แล้วก็ซื้อประกันในประเทศตัวเองก็ได้ถ้าวงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปและมีบอกว่ารับประกันโควิดถ้าไม่มีก็ซื้อผ่านเว็บไซต์ที่บอก อันนี้ ไปต่างประเทศนะครับ เราทำวีซ่าไปแต่งงานกับแฟนเพศเดียวกันค่ะที่สวิสตอนนี้ยื่นได้แล้วหรือยังคะหรือเป็นวีซ่าไปเยี่ยมเยือนก่อนต้องกักตัวที่โรงแรมไหมคะใช้อะไรบ้าง คนไทยไปสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ไม่ต้องกักตัวนะครับขอวีซ่าเยี่ยมเยียนได้เลย แต่ว่าขากลับมาประเทศของเราที่ต้องกักตัว คนต่างประเทศจะขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ เข้าไทยต้องรออย่างเดียวใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ตุรกีอ้อแฟนสัญชาติเยอรมันค่ะ ถ้าแฟนเยอรมันแต่อยู่ตุรกี ก็ต้องกลับเยอรมันไปขอวีซ่า ที อาร์ เข้าไทยที่สถานทูตไทยในเยอรมนีนะครับคือขอที่ตุรกีไม่ได้ เพราะว่าจะขอที่ประเทศไหนก็จะต้องเป็น citizen ของประเทศนั้นหรือไม่ก็ต้องมี resident permit หรือทำงานที่ประเทศนั้นถึงจะขอได้ วีซ่าท่องเที่ยวไปหาเพื่อนในอเมริกาไปได้ไหมคะ ขอได้ครับตอนนี้คนไทยขอวีซ่าไปอเมริกาได้ แต่ว่าก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมก็คือผ่านยากนะครับ ฮ่องกงเปิดให้เข้าหรือยังคะ ฮ่องกงยังครับคืออยากเปิดนะแต่ว่าเราเล่นท่ากับเขาไงเราอยากจะ bubble กันแต่ว่าสุดท้ายก็เข้าไม่ได้ ก็คือคนไทยยังไปฮ่องกงไม่ได้ ตอนนี้จะไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่เกินสิบห้าวันต้องขอวีซ่าไหมครับต้องกักตัวที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ ถ้ากลับมาไทยต้องโดนกักตัวไหมครับอันนี้ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยล่ะครับ เพราะเราพูดพูดตั้งเยอะนะก็คือ ยังขอไม่ได้ครับ ยังขอไม่ได้เอ่อตอนนี้เขาปิดไม่ให้ฟรีวีซ่าเราคนที่จะไปตอนนี้คือถ้าจะขอวีซ่าก็คือเป็นแบบเยี่ยมเยือนต้องอยู่อย่างน้อยสามเดือน อ่าญี่ปุ่นก็ต้องกักตัว กักตัวที่น่าจะเป็นที่บ้านนะนะถ้าไปนะก็ต้องเป็นบ้านของคนเชิญนี่แหละท่องเที่ยวปกติยังไม่ได้เลยนะ กลับมาไทยก็ต้องกักตัวครับใช่ อันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกันแฟนเป็นอเมริกาอยากเข้าไทยไม่มีทะเบียนสมรสเมื่อไหร่จะเปิดคะทำยังไงก็ขอเป็นวีซ่าท่องเที่ยวได้นะครับ ที อาร์ วีซ่านะคือเป็นนักท่องเที่ยวปกติครับใช้หลักฐานการเงินแค่ประมาณ สองหมื่น บาท ประมาณ เจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ลงทะเบียนขอใบอนุญาตเข้าประเทศ ซี โอ อี แล้วก็ต้องมีลงจองโรงแรมกักตัวซื้อประกันโควิดก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็ต้องตรวจ Fit to Fly แล้วก็ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องบินมาถึงประเทศไทยก็คือกักตัวในโรงแรมตามที่ได้จองมาแล้วก็ ต้องมีหลักฐานที่อยู่หลังกักตัวด้วยก็คือดูจากรายการเอกสารในเว็บไซต์ของสถานทูตนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนก็จะเห็นถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะไม่โชว์ขึ้นมา อันนี้ไปเดนมาร์กคนไทยเข้าเดนมาร์กต้องมีใบตรวจโควิดหรือมีเอกสารอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะ เออไม่ต้องนะครับใบตรวจโควิดไม่ต้องแต่ว่าต้องมีประกันที่บอกว่ารับประกันโควิดอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถขอจากประกันที่เราซื้อได้ว่าเออมีใบคุ้มครองโควิดไหมอะไรเงี้ยขอแค่นั้นเอง ไม่ต้องกักตัวไม่ต้องมีใบตรวจโควิดนะอันนี้อ้างอิงจากที่เพื่อนๆในกลุ่มเขาบอกมาที่เขาไปเดนมาร์กแล้ว เอ่อจะไปประเทศฝรั่ง ฝรั่งอะไรอ่ะฝรั่งเศสหรือฝรั่งอะไร <laughs> วีซ่าท่องเที่ยวเราต้องเตรียมเอกสารตอนเข้าไหมคะอยู่สนามบินเขาต้องตรวจเราไหม หมายถึงตรวจเอกสารใช่ไหมครับไม่ได้ตรวจโควิดใช่ไหมคือถ้าเป็นตรวจโควิดเขา ไม่ได้ตรวจนะเพราะว่าไทยอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยหมายถึงว่าเขามีรายชื่ออยู่อะเราอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยเสี่ยงโควิดต่ำเขาไม่ได้ตรวจโควิดเราเอกสารถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็ต้องเป็นพวกใบจองโรงแรมหรือว่า ตั๋วเครื่องบินขากลับอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเขาขอดู สวัสดีค่ะถ้าอันนี้ไปต่างประเทศวีซ่าถ้าวีซ่าเราออกแล้วสามารถเดินทางได้ไหมคะแล้วเราจะไปพักโรงแรมได้ไหมโดยที่ไม่อยู่บ้านคนเชิญอ้าวทำไมไม่อยู่บ้านคนเชิญนะครับ <laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขาก็คือเดินทางได้หมายถึงคนไทยจะไปต่างประเทศนะเขาไม่ได้ห้ามนะแต่ขากลับต้องรู้ว่าจะต้องกักตัว นะครับส่วนที่ว่าจะกักฟรีหรือว่าจะจ่ายค่ากักตัวเองก็ต้องดูเงื่อนไขในตอนขากลับ พักโรงแรมได้คือถ้าเราได้ผ่านตม.เข้าไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไปตามจ้องดูเราหรอกเพียงแต่ว่าตอนที่คุยกับตม.เขาอาจจะขอดูว่า อันนี้คือคุณมาด้วยเรื่องเหตุผลอะไรถ้าจะมาแบบท่องเที่ยวก็ต้องมีใบจองโรงแรมให้เขาดู ถ้ามาแบบเยี่ยมเยียนก็มีเอกสารคนเชิญให้เขาดู เอ่อสอบถามค่ะเราต้องซื้อประกันโควิดไหมคะถ้าจะไปฝรั่งเศสคนไทยไปฝรั่งเศสนะครับเอ่อไปหาแฟนค่ะแต่ปกติเราซื้อประกันอยู่แล้วใช่ไหมยกเว้นประกันโควิดก็คนไทยไปยุโรปนะเชงเก้นนะเชงเก้น ฝรั่งเศสก็อยู่ในเชงเก้นก็ปกติเขาก็บังคับซื้อประกัน กับประกันการเดินทางของขอวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้ว ซึ่งมันครอบคลุมโควิดอยู่แล้วนะเราอาจจะขอเอ่อใบละคุ้มครองโควิดจากบริษัทประกันเพราะส่วนใหญ่เวลาซื้อเขาไม่ได้ให้มาด้วยเราต้องอีเมลขออีกทีหนึ่ง มีวีซ่าอเมริกาแล้วจะไปฮาวายต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ ก็โอ้อันนี้ดีเนาะมีอยู่แล้วเนาะก็ เห็นว่าเขาเอาแค่ใบตรวจโควิดนะครับจากข่าวที่เคยพูดมานะ ขอวีซ่าท่องเที่ยวเดนมาร์กมาไทยได้หรือยังคะอันเดี๋ยวจะสับสนนะครับอันนี้ไทยไปเดนมาร์กก็ไทยเดนมาร์กนะ <laughs> แล้วก็เดนมาร์กมาไทยก็ได้แล้วครับวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ นะ ก็อย่างที่บอกต้องขอวีซ่าแล้วก็ต้องขอใบอนุญาตเข้าประเทศซื้อประกันจองโรงแรมกักตัว ก็คือเข้ามาก็ต้องกักตัวสิบสี่วันก่อนนะครับ อังกฤษเปิดให้ขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือยังคะโอ้โหอันนี้ทำไมพิมพ์ว่าปิด <laughs> เปิดครับเปิดอังกฤษให้ขอตั้งนานแล้วขอวีซ่าได้เลย หมายถึงว่าคนไทยจะไปอังกฤษนะ ทำไมมีแต่เรื่องทางยุโรปบอกเรื่องวีซ่าไปไทยบ้างโอ้ช่วงหลังๆเราพูดแต่วีซ่าคนต่างชาติมาไทยนะจนคิดว่าคนที่จะไปไทยไปต่างประเทศเขาจะน้อยใจหรือเปล่านะเรามีแต่วีซ่าคนต่างประเทศมาไทยซะเยอะเลยช่วงหลังๆเนี่ย ตอนนี้รัสเซียเข้าได้ไหมคะขอวีซ่าแบบไหนคนไทยยังเข้ารัสเซียไม่ได้ครับเพราะว่าเขายังปิดอยู่ปิดไม่ให้ไทยเข้าอยู่นะเขาให้แต่สิบกว่าประเทศเข้าเพราะว่าไทยอาจจะเล่นท่าเยอะนะครับ รัสเซียเขาก็คงหมั่นไส้เรานะครับเลยยังไม่เยอะเลยยังไม่ให้คนไทยเข้า ถ้าเกิดว่าเข้าได้ปุ๊บเมื่อไหร่เราก็จะได้อยู่แบบเอ่อฟรีวีซ่าสามสิบวัน แฟนเป็นคนแคนาดาแต่ตอนนี้อยู่ตุรกีแฟนขอวีซ่าที่ตุรกีเข้าไทยใช้อะไรบ้างคะเออไม่ได้นะครับต้องขอวีซ่าที่ประเทศตัวเองถ้าจะขอที่ตุรกีก็ที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ต้องเป็น citizen หรือเป็นเอ่อมี resident permit หรือว่าทำงานที่ตุรกี เราออกไปนอกแล้วกลับมาต้องกักตัวไหมกักฟรีหรือจ่ายเองก็กักตัวแน่นอนครับชัวร์ส่วนกักฟรีหรือจ่ายเองก็คือเราก็ต้องเลือกเอาถ้าจ่ายเองก็คือกลับได้ตามวันเวลาตามตั๋วเครื่องบินที่เราซื้อมาตอนแรกแต่ถ้าเกิดกักฟรีก็คือต้องทิ้งตั๋วขากลับแล้วก็ไปซื้อตั๋วให้ได้ตามวันเวลาที่สถานทูตบอกกับสายการบินที่เขาบอกแล้วขอใบกักตัวฟรีมา แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้มาเมืองไทยแล้วค่ะกำลังอันนี้ไม่ใช่คำถาม <laughs> กำลังกักตัว ที่ฟรีที่ของรัฐบาลนะครับกักที่นะคะกักที่พัทยาดีมากเลยค่ะโรงแรมห้าดาวเออรู้สึกว่าหลังๆนี่คนมากักที่พัทยานี่จะโรงแรมเดียวกันตลอดเลยนะเออชื่อไบรอะไรสักอย่างเนี่ยนะ พอดีอ่านของคนนี้เพราะว่าจำชื่อได้ว่าเขาอยู่อังกฤษนะเขามาตอบคอมเมนต์เราหลายครั้งแล้วเราจำได้ ถ้าอังกฤษนี่ ตอนนี้มันมีเที่ยวบินของพิเศษของการบินไทยจากอังกฤษกลับมาไทยใช่ไหมที่ว่า ของการบินไทยที่กักตัวฟรีอ่ะเขาคงมากับการบินไทยเพราะว่ามีคนมาถามว่าค่าตั๋วแพงมากไหมก็จ่ายไปห้าร้อยห้าสิบปอนด์ก็น่าจะสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าเนาะ ก็ได้กักตัวฟรีแต่แต่บอกก่อนนะว่าคนที่จะคุ้มอ่ะก็คือคนที่ เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วแบบว่าอาจจะทำงานหรืออาจจะมาอยู่นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อแค่เสียตังค์แค่ค่าซื้อตั๋วไงแต่ถ้าเกิดเราแบบเป็นประเภทว่าซื้อตั๋วไปกลับไว้อยู่แล้วของเดิมอ่ะแล้วจะต้องทิ้งตั๋วขากลับเพื่อมาซื้อการบินไทยอีกก็ต้องคำนวณดูว่ามันคุ้มกันหรือเปล่า ครับก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับถามได้เลยถ้าตอบได้เราก็จะตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบหรือไม่ก็ไปทำการบ้านก่อนนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ